นี่คือห้องเรียนธรรมชาติบ้านสารวาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราค่ายยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรุ่นที่3ค่ะ
นี่คือห้องเรียนธรรมชาติป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้เสด็จมาทรงงานเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2565 และพวกเราได้ช่วยกันปลูกต้นไม้บริเวณนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง กิจกรรมยุววิจัย 2 รุ่นที่ผ่านมา พวกเราได้นำเสนองานในห้องเรียนธรรมชาติบ้านไล่โว่ ปีนี้พวกเราจึงขอนำเสนอห้องเรียนธรรมชาติบ้านสารวะให้ได้ชมกันค่ะ ห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสารวะ มีลำห้วยชื่อลำห้วยสารวะไหลผ่าน3ด้าน มีระบบนิเวศที่หลากหลาย และมีพันไม้นานาชนิด ด้านบนเป็นพื้นที่ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามแนวพระราชดำริ ต้นไม้บริเวณนี้เจริญเติบโตได้ดีมาก และมีการใช้ประโยชน์ได้แล้ว
สำหรับโครงงานทั้ง 10 เรื่องของยุววิจัยรุ่นที่ 3 ปีนี้ที่พวกเราได้นำเสนอไปมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเริ่มชมกันเลยค่ะ
กลุ่มของพวกหนูทำโครงงานเรื่องเปรียบเทียบชนิดของสัตว์หน้าดินและคุณภาพน้ำบริเวณป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และบริเวณชุมชนบ้านสาละวาค่ะ โดยสำรวจสัตว์หน้าดิน3บริเวณ คือต้นน้ำบ้านสาละวากลางน้ำและห้องเรียนธรรมชาติค่ะ
พบว่าต้นน้ำบ้านสาละวาพบแมลงหนอนปล่องน้ำกับแมลงปอมาก แสดงว่ามีคุณภาพน้ำดี บริเวณกลางน้ำและห้องเรียนธรรมชาติพบกุ้งหอย แสดงว่าแหล่งน้ำมีคุณภาพพอใช้ แสดงให้เห็นว่าชุมชนมีส่วนทำให้น้ำลดคุณภาพลง ดังนั้นจึงควรขอให้คนในชุมชนไม่ทิ้งขยะหรือสร้างความสกปรกในแหล่งน้ำเพื่อให้ทุกคนมีน้ำที่ดีใช้ตลอดไปค่ะ
พวกหนูทำโครงงานเรื่องสำรวจพืชกินได้ที่ชาวบ้านนำมาทำน้ำพริกในชุมชนบ้านไร่โว่เพราะอยากทราบชนิดพืชที่นำมาทำน้ำพริก และสูตรของน้ำพริกในชุมชนค่ะ จากการสัมภาษณ์ชาวบ้านจำนวน 20 ครัวเรือน พืชที่นิยมมาทำเป็นส่วนประกอบในการทำน้ำพริก นอกจากพริกคือมะเขือพวง ตะไคร้ และมะเขือเทศ ส่วนสูตรการทำน้ำพริกมี 7 สูตร สูตรที่นิยมมากที่สุดคือ สูตรที่เราเอาไปชนิดพืชนั้นไปตำสดๆได้เลย ไม่ต้องผ่านการทำให้สุก รองลงมาคือสูตรที่นำมาตำแล้วค่อยเอาไปผัดให้มีกลิ่นหอม จากโครงงานเรื่องนี้ทำให้พวกหนูรู้จักชนิดพืชกินได้ที่มีรูปแบบและความหลากหลายของน้ำพริก และได้สืบสานสูตรการทำน้ำพริกของคนในชุมชนบ้านไร่โว่เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
กลุ่มของพวกหนูทำโครงงานเรื่องสำรวจความเชื่อเกี่ยวกับพืชในชุมชนบ้านสาละวะ โดยรวบรวมความเชื่อจากผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเอาไปสอบถามคนในชุมชนจำนวน 30 คน ว่ายังมีความเชื่ออยู่อีกหรือไม่ค่ะ
ผลการศึกษาพบว่าคนในชุมชนยังมีความเชื่ออยู่มากถึงร้อยละ 76.9 ซึ่งการมีความเชื่อเหล่านี้จะช่วยรักษาต้นไม้ ป่าไม้ และวัฒนธรรมเอาไว้ให้คงอยู่กับคนรุ่นหลังได้อย่างยาวนานค่ะ
พวกหนูทำโครงงานเรื่องสำรวจการใช้ประโยชน์จากพืชมีพิษในชุมชนบ้านไร่โว่ค่ะ เพราะอยากรู้ว่าคนในชุมชนมีวิธีการกำจัดหรือแก้พิษจากพืชเหล่านี้ได้อย่างไร และเอามาใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างค่ะ โดยไปสอบถามคนในชุมชน 20 คน พบพืชมีพิษหลายชนิด แต่ที่มีการนำมาใช้ประโยชน์มีเพียง 12 ชนิด แบ่งตามวิธีการใช้ดังนี้นำมาทำเป็นอาหารหรือขนม 10 ชนิด เช่น บุก กลอย ชะเนียง และส้มกุ้ง นำมาใช้สอยในด้านต่างๆ 2 ชนิด ได้แก่ยางน่องและหนอนตายยาง ทำให้เรารู้ว่าคนในชุมชนมีภูมิปัญญาในการกำจัดและแก้พิษของพืชก่อนนำมาใช้ประโยชน์ อีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปทำผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ เช่น เอาบุกมาทำเป็นเส้นบุกได้ค่ะ
พวกเราทำโครงงานเรื่องสำรวจการใช้ประโยชน์จากไม้ใช้สอยในชุมชนบ้านไร่โว่และสำรวจผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไม้ใช้สอย พบว่าชาวบ้านไร่โว่มีการใช้ประโยชน์จากไม้ใช้สอย 31 ชนิด และไม้ใช้สอยที่นำมาทำผลิตภัณฑ์ในชุมชนบ้านไร่โว่มี 10 ผลิตภัณฑ์ เช่น ไม้กวาดทำจากหญ้าไม้กวาด ตะกร้าจากสานจากไม้ไผ่ จากการทำโครงงานเรื่องนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าชาวบ้านไร่โว่ได้พึ่งพาธรรมชาติหลายด้าน เราจึงควรรักษาธรรมชาตินี้ไว้ และปลูกต้นไม้ที่นิยมใช้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มของพวกเราสำรวจพืชตั้งถิ่นในโรงเรียนบ้านกอม่องท้าสาขาบ้านไร่โว่พบพืชตั้งถิ่น76 ชนิด โดยคนในชุมชนนำมาใช้เป็นอาหาร 32 ชนิด สมุนไพร 12 ชนิด ไม้ใช้สอย 2 ชนิด ไม้ประดับ 20 ชนิด เป็นอาหารสัตว์ 1 ชนิด และเป็นวัชพืชที่ไม่ใช้ประโยชน์อีก 9 ชนิด จากการสำรวจทำให้เราได้รู้จักพืชมากขึ้น และเห็นได้ว่าคนในชุมชนมีการใช้ประโยชน์จากพืชตั้งถิ่นหลายชนิด แต่การนำพืชตั้งถิ่นมาปลูกนั้นควรคำนึงถึงผลเสียต่อระบบนิเวศในชุมชนด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเราทำโครงงานเรื่องสำรวจพืชที่มีรากพิเศษในชุมชนบ้านสารวา พวกเราอยากรู้ว่าในชุมชนบ้านสารวาของเรามีพืชที่มีรากพิเศษกี่ชนิด และใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง พวกเราทำการเดินสำรวจในหมู่บ้านสารวาพบพืชที่มีรากพิเศษ7แบบ คือรากฝอย รากสะสมอาหาร รากหายใจ รากค้ำจุน รากสังเคราะห์แสง รากกาฝาก และรากกอก มีทั้งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น เอามากิน เป็นสมุนไพร และมีอีกหลายชนิดที่ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์
กลุ่มของพวกเราทำโครงงานเรื่องเปรียบเทียบการไหลของน้ำในพื้นที่ที่มีและไม่มีต้นไม้
จากการทดลองเทน้ำเพื่อจำลองเป็นน้ำฝน พบว่าพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้มีน้ำไหลผ่านหน้าดินเร็ว และมีปริมาณน้ำมาก น้ำมีความขุ่นอยู่ในระดับหนึ่งคือขุ่นจนมองไม่เห็นอะไรเลย และมีน้ำซึมลงใต้ดินน้อย ส่วนพื้นที่ที่มีต้นไม้น้ำจะใสกว่า และไหลผ่านหน้าดินช้ากว่า มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านหน้าดินน้อย แต่จะมีน้ำที่ซึมลงใต้ดินมาก ทำให้พวกเราเห็นว่าการมีต้นไม้จะสามารถช่วยกักเก็บน้ำไว้ได้ดีกว่าพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ค่ะ
กลุ่มของพวกหนูทำโครงงานเรื่องเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ใส่และไม่ใส่เชื้อเห็ดไมคอไรซาโดยใช้ต้นยางนาที่มีอายุ 3 เดือน ที่ใส่และไม่ใส่เชื้อเห็ดอย่างละ 10 ต้น แล้ววัดความสูงของต้นไม้ทุก 10 วันจนครบ 40 วัน ผลการทดลองเห็นได้ว่าต้นไม้ที่ใส่เชื้อเห็ดมีการเจริญเติบโตรวดเร็วกว่าต้นไม้ที่ไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดแสดงให้เห็นว่าการใส่เชื้อเห็ดในต้นไม้นอกจากจะทำให้เรามีเห็ดไว้กินแล้ว ยังช่วยให้ต้นไม้โตเร็วอีกด้วย
พวกเราทำโครงงานเรื่องการทำสบู่จากพืชสมุนไพร โดยเลือกสมุนไพรที่ช่วยรักษาการคันมา3ชนิดคือ เปลือกเพกา ใบกอมขม และใบพลูครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่หาได้ในชุมชนของเรา หลังจากทำสบู่เสร็จแล้ว เรานำไปให้ผู้ปกครองและพี่ๆทดลองใช้ พบว่าทั้งผู้ปกครองและพี่ๆชอบสบู่จากเปลือกเพกามากที่สุด เพราะมีกลิ่นอ่อนและไม่ระคายเคืองผิวครับ
แล้วรอชมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรุ่นที่4ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
นอนก็นอนไม่หลับกระสายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย ล้อมวงบรรลงบรรเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอน ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม เจ้าว่าใจอ่อนแอชอบงอแงงัวเงียตื่นตัน เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวันนัวเนีย